สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ ฟิล์มก็ กำลังจะ เดินทางนะครับกลับไปที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ เดินทางก็ใช้เวลา ประมาณค่อนวันแหละทุกคน ก็ใน GPS มันก็ประมาณสัก4ชั่วโมงนะแต่ว่าเรามอไซค์เนาะก็ เลทไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขี่ไป ถึงที่บ้านก็ก่อนมืดนะ ก็เห็นตอนเช้าเนี่ยที่สุพรรณเนี่ยมันครึ้มนะครับทุกคน ก็คือครึ้มได้ครับขออย่าให้ฝนตกนะครับทุกคน เมื่อ ช่วงที่เดินทางมาที่วัดสะเตยเนาะเมื่อวันก่อนก็โดนฝนนะครับ ก็ผมก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับกินข้าวกินยานะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ มีกาแฟกับกล้วยหอมนะครับ ก็กิน <coughs> ก่อนออกเดินทางนะครับตอนนี้เสียงยังไม่หายดีนะครับ เสียงยังแหบอยู่เลย วันนี้ผมถ่ายคลิปนะครับอยู่ที่นะครับรีสอร์ทที่พักแล้วก็เดี๋ยวโหลดคลิปเสร็จก็ออกเดินทางนะครับทุกคน ก็ขึ้นไลฟ์นะครับขึ้นไลฟ์ระหว่างเดินทางนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับก็ได้ <coughs> กลับมาที่ห้องเร็วนะ เพราะว่ามันเป็นลิเกปิดวิกนะครับแล้วก็ สังกะสีที่เขาปิดมิดเลยนะครับทุกคน สังกะสีสูงมากนะครับ ก็คนข้างนอกเนี่ย <coughs> ที่ไป ยืนดูข้างหน้า สังกะสีที่เขาจำหน่ายตั๋วเนี่ยไม่เห็นเลยนะ ตอนแรกเลยเขาเอาจอนะครับ เอาจอเหมือนทีวีเอามาไว้ข้างหน้าก็คือเขาก็ถ่ายทอดสดให้คนดูได้เห็นข้างในว่าอ๋อนี่ เขาแสดงแบบนี้นะครับ โอ้เมื่อวาน <laughs> ผมต้อง ขึ้นหลังรถกระบะนะครับมีหลังรถกระบะของคนที่มาเที่ยวงานนั่นแหละผมก็เอากล้องขึ้นไปข้างบน แล้วก็ได้ไลฟ์สดนะครับ เมื่อคืนบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ หลังรถกระบะเนี่ยผมคงไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นครับมันสูง นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยคือ FC ก็ถามผมทำไมไม่ซื้อตั๋วเข้าไปถ่ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมซื้อตั๋วเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่ให้ผมไลฟ์นะครับ เพราะว่าเขามี ทีมงานไลฟ์ของเขาอยู่นะครับ อันนี้คือผู้จัดนะ ไม่ได้เกี่ยวกับทางยิ้มใหญ่นะครับ ถึงผมซื้อเข้าไปผมก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ได้แค่ถ่ายคลิปเอง นะครับ คือยิ้มใหญ่ได้ไลฟ์4 ทุ่มอะนะครับ แต่ก็เมื่อคืนก็พอดีครับ ผมกำลังไลฟ์อยู่4 ทุ่มหน่อยๆ เจ้าของรถก็มาเรียกผมก็เขาบอกว่าเขาจะกลับแล้วนะครับ ผมก็เลยเอากล้องลงนะครับ พอกล้องลงปุ๊บมันก็ไม่เห็นอะไรแล้วก็ไม่สามารถ <laughs> ไลฟ์ต่อได้ เพราะไลฟ์มันก็ไกลด้วยสงสารคนดูเนาะ เพราะภาพมันไกลนะฮะผมซูมเต็มที่แล้วนะครับ ได้เท่านั้นแหละ <coughs> คือได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะครับ แต่ไม่ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนเพราะมันอยู่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวนะ ก็น่าจะเป็นงานแรกนะที่แบบว่าโห เจอ สังกะสีล้อมแบบสูงมากๆนะครับ ก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่างานหน้าเจอทีมนี้ที่แบบเขาเป็นผู้จัดแล้วเรารู้ว่า มันต้องมีแผ่นไอ้ สูงๆอย่างเงี้ยสงสัยผมคงไม่ได้ถ่ายแล้วแหละนะครับ เพราะว่าไปก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ เมื่อคืนก็ ไปถ่ายมาได้แค่คลิปเดียวก็ไปยืนกำแพงโรงเรียนอ่ะ <laughs> เห็นน้องๆเด็กนักเรียนเขาไปยืนบนกำแพงผมก็ปีนขึ้นไปบ้างนะฮะ ขนาดยืนบนกำแพงอ่ะยังถ่ายได้มุมแค่นั้นอ่ะ ก็ยังได้มุมไม่สวยเลยยังไกลอยู่เลยนะครับ ก็ เอาอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเราเจอ ผู้จัดทีมนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะจำไว้เลยว่าเป็นสังกะสีที่เป็นแผ่นเหล็กดำๆใหญ่ๆ เราจะรู้เลยว่าโอ้ทีมนี้มานี่คือเราคงไม่อยู่แล้ว นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่คราวนี้ ผู้จัดทีมนี้อยู่ที่ไหนสุพรรณเนาะใช่ไหมหรือเขาไปทุกงานผมก็ไม่รู้นะ ครับ คาดเดาไม่ได้เลยนะ <coughs> หลังๆมานี่คือเราเจอแต่ลิเกปิดวิกครับทำไมล่ะครับทุกคน ทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ผมก็แปลกใจตรงที่ว่า ผู้จัดคนที่ เก็บค่าตั๋วเนี่ยเขาก็มีทีมไลฟ์ ผมก็เลยเดาในอนาคตว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิด ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้จัด คนที่จ้างลิเกเนี่ยเขาจะไลฟ์เอง อีกหน่อยทีมไลฟ์ก็คงไม่มีแล้วมั้งก็คงจะต้องไปดูทีมผู้จัดอย่างเดียวหรือเปล่า นะครับ โดยเฉพาะ YouTube นอกอย่างผมนะครับ ก็ไม่รู้นะดูอนาคตนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าในอนาคต คนที่รับงานปิดวิกแล้วเขาไม่ให้ช่อง YouTube หรืออะไรไปไลฟ์ก็ผมก็คงไม่ได้ตามแล้ว นะครับเพราะว่า เขามีทีมไลฟ์อยู่แล้วใช่ไหมเราไปเราก็โหเสีย เราเสียเงินในการตามเยอะนะทุกคนนะ <coughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้นะครับ ขนาดทางยิ้มใหญ่ยังได้ไลฟ์4 ทุ่มเลย <laughs> ผมอะเข้าไปไลฟ์หน้างานไม่ได้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวรอวันที่28นะครับ ที่สระบุรีนะครับลิเกสอนรักเพชรวิเชียรนะครับผมจะรอไปวันนั้นนะครับทุกคน แล้วก็เมื่อคืนที่ผมกลับมาจากงานเนี่ยก็คือ ที่วัดสาเตยแล้วก็รีสอร์ทเนี่ยมันอยู่ห่างไกลกันมากเลย นะครับโหขากลับ เมื่อคืนก็ประมาณ20กว่าโลเลยนะ ผมก็งงนะในตอนจับ GPS ไปมันไม่ไกล ประมาณ16โลขากลับทำไม20โลนะครับ ก็ แถวบ้านสาเตยนะมันไม่มีรีสอร์ท นะครับ ขนาดที่ผมขี่มาทางไอ้เนี่ยทางหลักเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นรีสอร์ทเลยทุกคนยัง ไม่เห็นเลยนะครับ พอเห็นเนี่ยใกล้ๆจะถึงรีสอร์ทที่ผมพักอยู่เนี่ยมีแค่รีสอร์ทเดียวตรงนู้นแล้วก็มันแพงด้วย นะครับรีสอร์ทแพงด้วย ตอนนี้ผมก็เก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับทุกคนกำลังจะ มัดนะครับใส่แหลกท้ายรถนะครับแล้วก็ออกเดินทางก็จะไลฟ์สดแล้วก็เตรียมสาย power bank เรียบร้อยแล้ว ก็กลับไปที่บ้านก่อนเนาะทุกคนเนาะนะครับก็งบประมาณเราก็ จะหมดแล้วนะครับ วันนี้ถ้า FC ช่วยติ้งค่าน้ำมันก็จะขอบคุณมากๆนะครับผมในระหว่างการเดินทางนะครับ เดี๋ยววันที่28พฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียว นะครับ ช่วงนี้ FC ก็รับชมทางช่องยิ้มใหญ่ไปก่อนนะครับที่เขา ถ่ายทอดสดให้ FC ได้รับชมกันนะครับแมงกาบี้ก็ขอพักรักษาตัวก่อนแล้วก็ ให้ร่างกายเราหายดีเนาะนะครับพร้อมที่จะ ลุยงานต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ